Wiko Power U30 ตัวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่แตกต่างไปจาก Power U20 ที่ออกมาก่อนหน้านี้บ้าง เรื่องแรกก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ด้วยแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์กับการชาร์จ 15 วัตต์ จากการที่ผมได้ทดสอบการชาร์จไว 15 วัตต์ บนแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์กับ Wiko Power U30 ตัวนี้ผลทดสอบได้มาตามนี้เลยคือใน 1 ชั่วโมง เราชาร์จได้แบตเตอรี่สูงถึง 40%และในชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราสามารถได้แบตเตอรี่ใน Wiko Power U30 ตัวนี้ถึง 60% เลย และใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มมากกว่า 2 ชั่วโมงนะครับ การใช้งาน Wiko Power U30 ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เราต้องบอกไว้เลยว่าใช้งานได้อึดมาก เพราะว่า AI Power ฟีเจอร์หลักของทาง wiko เนี่ยเขาออกแบบมาให้สามารถจัดการพลังงานและจัดการทรัพยากรของเครื่องได้เป็นอย่างดี คือว่าเวลาที่เราใช้งานอยู่และแอปพื้นหลังของเราที่ไม่ได้ใช้หลาย ๆ อันเนี่ยตัว AI Power ตัวนี้จะไปปิดแอปพวกนั้นเพื่อที่จะไม่ให้กินพลังงานของตัวเครื่องมากจนเกินไป และ Wiko Power U30 ตัวนี้ยังได้รับรองเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานกว่า 4 วันจากทาง Smart Visor ซึ่ง Smart Visor เป็นองค์กรที่คอยตรวจสอบมาตรฐานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นๆ โดยการชาร์จ 15 วัตต์ของ Wiko Power U30 ตัวนี้ก็ชาร์จผ่าน USB Type C และเป็น smartphone ในราคาประหยัดที่มาพร้อมกับ USB Type C และถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยสำหรับ smartphone ระดับเริ่มต้นราคาประหยัดประหยัด ส่วนเรื่องที่ 2 ที่ทำให้เจ้า Wiko Power U30 ตัวนี้มีความแตกต่างจาก Wiko Power U20 ก็คือสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จากเดิมที่ Wiko Power U20 ไม่มีสแกนลายนิ้วมือ แต่ใน Power U30 ตัวนี้ก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังมาให้ และถ้าเกิดใครที่ไม่ชินกับการใช้สแกนลายนิ้วมือ หรือว่าชอบสแกนใบหน้า Wiko Power U30 ก็ยังคงสแกนใบหน้าได้เช่นกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาจากตอน Wiko Power U20 นะ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของ RAM แล้วก็เนื้อที่ภายใน ถ้าเกิดใครยังจำได้ Power U20 มาพร้อมกับ RAM 3 GB เนื้อที่ภายใน 32 GB ใช่ไหม แต่ใน Wiko Power U30 ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 4 GB เนื้อที่ภายใน 64 GB และในส่วนที่ Wiko Power U30 และ Power U20 เหมือนกันก็คือหน้าจอ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 6.8 นิ้วเท่าๆกัน ความละเอียด HD เท่าๆกัน ความสว่างหน้าจอเรียกได้ว่าก็เท่าๆกันเช่นกันสำหรับใครที่ชอบจอใหญ่สะใจก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ และเรื่องของกล้องหลังเนี่ย Wiko Power U30 มาพร้อมกับกล้องหลังตัวหลัก 13 ล้านพิกเซล กล้องรองอีก 2 ตัวคือกล้อง 2 ล้านพิกเซลสำหรับวัดระยะ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง AI Lens สำหรับคอยปรับจูนภาพในการถ่ายของเรา ว่าควรอยู่ใน Mood and Tone แบบไหน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็เป็นกล้อง 8 ล้านพิกเซลเรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่แตกต่างกันในเรื่องของกล้องแล้วก็หน้าจอเนาะ ส่วนเรื่องของ SoC ที่ใช้งานใน Wiko Power U30 ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ MediaTek Helio G35 ซึ่งเป็น SoC Gaming ระดับเริ่มต้น ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหา smartphone ระดับเริ่มต้น แบตอึด จอใหญ่ และเล่นเกมได้ Wiko Power U30 ตัวนี้ก็ยังคงนำไปเล่นเกมสนุกกับเพื่อนๆได้เช่นกันนะ ส่วน UI ต่างๆของ Wiko Power U30 ตัวนี้ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนชอบความ clean อันนี้ต้องบอกไว้เลยคุณต้องมา wiko แน่นอน เพราะ Wiko Power U30 ตัวนี้ UI ทั้งหมดเรียกได้ว่า clean เกือบหมดบน Android 11 ซึ่งเป็น Android เวอร์ชันล่าสุดสำหรับ smartphone ระดับเริ่มต้นที่คุณจะหาจับ Android 11 ได้นี่ยากมาก และ Wiko Power U30 คือหนึ่งในนั้น ที่มาพร้อมกับ Android 11 และพอมันเป็น UI ที่มันมีความ clean การใช้งานต่างๆ นั้นก็มีความลื่นไหลมากๆเช่นกันครับ และสิ่งที่ทำให้ Wiko Power U30 นั้นได้ประสบการณ์แบบ Android Clean Clean เลยก็คือ เขามีปุ่ม Google Assistant มาให้เราใช้งานด้วย นั่นหมายความว่าเราสามารถกดปุ่มลัดตัวนี้เพื่อเรียกใช้งาน Google Assistant ได้เลย ซึ่งสิ่งที่เพิ่มมาในการใช้งานเจ้า Android 11 บน Wiko Power U30 ก็คือ Wiko Feature ที่จะทำให้เราสามารถใช้งาน smartphone เครื่องนี้ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณต้องการจอใหญ่ แต่อยากใช้งานมือเดียว เขาก็มี One Hand Mode มาให้เราใช้งานได้เช่นกัน หรือว่าเราอยาก screenshot ผ่านการใช้คำสั่ง Gesture ก็ตาม ก็สามารถใช้งานคำสั่ง 3 นิ้วปัดเพื่อ screenshot ได้เช่นกัน พอเขาได้นำ Wiko Feature ตัวนี้มาผสมกับ Android ที่มีความ clean มากๆเนี่ยทำให้การใช้งานของเจ้า Wiko Power U30 ตัวนี้ ได้ทั้งความครบครันต่อการใช้งาน และก็ได้เรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เจ้า Wiko Power U30 ตัวนี้มีมาให้เรานะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่สงสัยก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เราจะรีบไปตอบทันทีนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ